นิยายวายเรื่องอย่ายุ่งกับข้าเลย ตอนที่ 32 เมื่อลี่หมิงออกเดินทางนั้นสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับลี่หมิงคือหมวกผ้า เพราะไม่มีใครยอมให้ใครเห็นหน้าของลี่หมิงสักคอนอแต่ลี่หมิงเองก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะไม่ต้องการเป็นจุดสนใจเช่นกัน ในขณะที่เดินทางไปทางใต้กันนั้น เมื่อลี่หมิงเจอชาวบ้านที่เจ็บป่วยก็จะช่วยรักษาให้หากอาการนั้นหนักหนามากแล้ว แต่ถ้าป่วยเล็กน้อยก็จะบอกให้ชาวบ้านไปหาสมุนไพรมาต้มดื่มกันเอง ในปริมาณที่ลี่หมิงบอกและนั่นทำให้ลี่หมิงถูกชาวบ้านนั้นต่างก็เรียกว่าท่านหมอเทวดาซึ่งลี่หมิงเองก็บอกว่าตนเองนั้นไม่ใช่ แต่คนก็ยังเรียกกันอย่างนั้นอยู่ดีจนกระทั่งผ่านไปแล้ว3เมืองก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้เมื่อลี่หมิงเห็นว่าที่เมืองหลู่เมืองนี้นั้นมีผู้ป่วยจำนวนมากจึงให้หวังหยงกับจางหยงนั้นเข้าไปหาสมุนไพรเพื่อมาช่วยชาวบ้านในการช่วยแต่ละครั้งของลี่หมิงนั้นไม่ได้เก็บค่ารักษาแต่อย่างใด จุดแม้แต่ค่าสมุนไพรชาวบ้านก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเพราะเหตุนี้จึงทำให้ร้านขายสมุนไพรและโรงหมอต่างๆที่ไม่พอใจได้รวมตัวเข้าไปร้องกับเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองกลุ่มคนพวกนั้นกำลังทำให้ร้านของพวกข้ามีปัญหาท่านต้องจัดการให้พวกข้านะขอรับเจ้าของร้านขายสมุนไพรที่เป็นตัวแทนนั้นพูดขึ้น ใช่ขอรับแม้แต่โรงหมอของข้าเองก็ได้รับผลกระทบไปด้วยท่านต้องช่วยพวกข้านะขอรับ ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปพบกับคนกลุ่มนั้นก่อนข้าว่าทุกอย่างมันย่อมมีเหตุผลเจ้าเมืองหลู่นั้นพอจะรับรู้ว่าคนกลุ่มนี้เข้ามาในเมืองนี้ได้5 วันแล้วและทำการรักษาให้ประชาชนโดยไม่รับเงินทอง แต่ในเมื่อมีคนมาร้องเรียนเขาที่เป็นเจ้าเมืองหลู่ก็ต้องออกไปดูด้วยตาของตัวเอง เมื่อไปถึงบริเวณที่คนกลุ่มนี้อยู่นั้นติดกับชายป่าซึ่งแต่ละคนนั้นการแต่งกายล้วนดูดีอาจจะเป็นคุณชายจากตระกูลไหนสักตระกูลก็เป็นได้ในกลุ่มนั้นมีชายจำนวน6คนและสตรีอีก1คนซึ่งตอนนี้คนจำนวนมากมายกำลังรอเพื่อจะเข้าไปหาชายที่มีหมวกผ้า การตรวจของชายผู้นี้ออกจะแปลกไปบ้างคือเวลาที่จะจับชีพจรจะมีชายที่ยืนด้านข้างนั้นเอาผ้าบางมาวางที่แขนของผู้ที่เข้ามาขอทำการรักษาส่วนชายอีกคนจะทำหน้าที่จดตัวยาที่คนที่ใส่หมวกผ้าเอ่ยออกมาแล้วส่งกระดาษให้กับผู้ที่เจ็บป่วยเพื่อให้ไปหาสมุนไพรมารักษาเอง ส่วนคนที่เหลือก็จะหาน้ำมาให้คนที่นั่งรอนานแล้วเจ้าเมืองหลู่ที่เห็นแบบนั้นก็ชื่นชมในใจก่อนที่จะเดินเข้าไปข้าเป็นเจ้าเมืองของที่นี่ขอทราบว่าข้าพอจะพูดคุยกับนายของท่านได้หรือไม่ จุดเจ้าเมืองหลู่นั้นเดินเข้าไปหาคนคนหนึ่งที่เอาน้ำให้หญิงชราที่นั่งรอการตรวจอยู่เดี๋ยวข้าจะไปถามนายท่านให้พอคนเดินออกไปพวกชาวบ้านที่เห็นเจ้าเมืองหลู่ก็ทำความเคารพให้เจ้าเมืองทันทีเพราะเจ้าเมืองคนนี้เป็นคนที่ดี คอยดูแลชาวบ้านด้วยความจริงใจ แต่เพราะซื่อตรงเกินไปจึงไม่ได้ถูกเสนอชื่อเพื่อเพิ่มยศสักทีไม่นานคนคนเดิมก็เข้ามาเชิญเจ้าเมืองให้เข้าไปได้พวกเจ้าของร้านสมุนไพรและโรงหมอที่ตามมาด้วยก็เดินตามหลังเข้าไปเช่นกัน เชิญนั่งที่ท่านมาในวันนี้ด้วยเรื่องอันใดหรือท่านเจ้าเมืองลี่หมิงนั้นเชิญให้เจ้าเมืองหลู่นั่งก่อนที่จะถามขึ้นมาที่ข้ามาในวันนี้เพราะอยากจะสอบถามเรื่องการรักษาของท่านเหตุใดท่านจึงไม่เก็บเงินค่ารักษา และเหตุอีกอย่างคือท่านรู้หรือไม่ว่ามันส่งผลกระทบต่อร้านขายสมุนไพรและโรงหอมอเจ้าเมืองหลู่นั้นพูดออกมาตรงๆไม่อ้อมค้อมนั้นทำให้ลี่หมิงรู้สึกได้ว่าเจ้าเมืองคนนี้เป็นคนที่ใช้ได้เลยทีเดียว ที่ท่านจะถามข้าเรื่องการรักษาคนที่ข้ารักษานั้นถ้าท่านสังเกตดีๆท่านจะเห็นว่าชาวบ้านที่มาส่วนใหญ่นั้นล้วนแล้วแต่ไม่สามารถไปโรงหมอได้ลี่หมิงพูดจบเจ้าเมืองหลู่ก็หันกลับไปมองพวกชาวบ้านและก็เป็นจริงดั่งที่ลี่หมิงว่าจึงหันกลับมา และด้วยสถานะของพวกเขาเป็นเช่นนี้ข้าจึงไม่เก็บเงินค่ารักษาส่วนที่ท่านบอกว่าส่งผลกระทบต่อร้านขายสมุนไพรและโรงหอมอข้าถามสักหน่อยได้หรือไม่ หากพวกเขาไม่มีเงินพวกท่านจะรักษาพวกเขาหรือเปล่า ลี่หมิงนั้นอธิบายให้เจ้าเมืองฟังก่อนจะหันไปถามบรรดาเจ้าของร้านต่างๆไม่มีเงินแล้วพวกข้าจะรักษาให้ได้อย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมต้องใช้เงินทองทั้งนั้นเจ้าของโรงหมอคนหนึ่งพูดออกมาลี่หมิงก็พยักหน้ารับ ก็ถูกแล้วไม่ใช่หรือในเมื่อพวกท่านไม่รักษาแต่ข้ารักษาแล้วข้าผิดตรงไหนเล่าลี่หมิงเมื่อพูดเช่นนั้นออกมาพวกร้านค้าสมุนไพรและโรงหมอต่างๆนั้นก็ไม่พอใจเจ้ามันก็แค่หมอเถื่อนเท่านั้น รักษาผิดหรือไม่ก็ไม่รู้เจ้าเอาชาวบ้านพวกนี้มาเป็นตัวทดลองใช่หรือไม่ เมื่อลี่หมิงได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งไปในใจนั้นเริ่มขุ่นมัวจนอากาศรอบตัวนั้นมีความเย็นออกมาองครักษ์ของลี่หมิงที่รู้สึกได้ก็ตรงไปที่คนพูดทันทีพร้อมกับดึงกระบี่มาจ่อที่คอคนพูด เจ้าช่างบังอาจนักกล้าว่ากล่าวเช่นนี้กับนายท่านไม่อยากมีหัวอยู่บนบ่าแล้วใช่หรือไม่หวังหยงนั้นเป็นคนที่เดินเข้าไปชักกระบี่พาดที่คอคนพูดส่วนคนพูดนั้นก็กลัวจนขานั้นสั่นแต่ก็ยังปากไม่มีหูรูด นี่ไงท่านเจ้าเมืองท่านเห็นหรือไม่ว่าคนผู้นี้จะฆ่าคนแล้วคนพวกนี้พวกท่านต้องจับตัวไปลงโทษนะขอรับใครคิดจะทำอะไรนายท่านของข้าไปหูที่ได้ยินก็เดินเข้ามากันลี่หมิงไว้เมื่อเห็นหวังหย่งจ่อดาบไปที่คอของคนผู้หนึ่งก็รู้ทันทีว่าใครเป็นคนพูด เจ้านี่เองวันนี้ข้าจะกระชากเจ้าออกเป็นชิ้นๆเมื่อไปหูพูดจบก็กลายร่างเป็นเสือขาวที่ตอนนี้สูง1 วาหรือ2 เมตรเห็นจะได้คนที่เห็นนั้นต่างลงไปคุกเข่าทันทีสัตว์ที่แปลงเป็นคนได้นั้นขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์เทพยิ่งเมื่อแปลงเป็นเสือขาวที่เปรียบเสมือนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนนั้นก็หมอบกราบกันแนบพื้นไม่เว้นแม้แต่คนที่ปากไม่มีหูรูดผู้นั้นด้วยไปหูนั้นก้าวย่างไปที่ชายผู้นั้นแต่ลี่หมิงก็หยุดเอาไว้ไปหูหยุดกลับมานี่เมื่อลี่หมิงพูดเช่นนั้นไปหูก็หยุดทันทีก่อนที่กลายกลับมาเป็นคนแล้วเข้าไปยืนข้างๆลี่หมิง บางคนที่แอบมองนั้นเมื่อเห็นการเปลี่ยนจากเสือขาวมาเป็นคนเหมือนดั่งเดิมก็คิดว่าลี่หมิงนั้นคงเป็นเซียนแน่ๆพวกท่านก็ลุกขึ้นเถอะพื้นดินนั้นไม่ค่อยจะสะอาดนักเดี๋ยวจะเจ็บป่วยมากกว่าเดิมเสียเปล่าลี่หมิงพูดเอ่ยออกมาทุกคนก็ค่อยๆลุกขึ้นท่าทางแต่ละคนนั้นให้ความนอบน้อมมากขึ้น ยิ่งพวกที่มาหาเรื่องลี่หมิงคนพวกนั้นยิ่งพากันหลบสายตาของคนคุ้มกันของลี่หมิงท่านเจ้าเมืองที่ข้ามารักษาข้าไม่ได้มีเจตนาร้ายอย่าได้กังวลและพวกท่านก็ด้วยการที่ข้ารักษาพวกเขานั้นไม่ได้ต้องการจะขัดอะไรพวกท่าน แต่ท่านต้องจำเอาไว้อย่างแม้ท่านจะเปิดร้านสมุนไพรท่านนั้นก็ถือว่าเป็นหมอยิ่งพวกท่านที่เปิดโรงหอมออาจารย์ของพวกท่านไม่เคยกล่าวเลยหรือไรว่าท่านเป็นหมอเมื่อเห็นคนไข้ต้องรักษา คำที่ลี่หมิงกล่าวออกมาทำเอาแต่ละคนนั้นได้แต่ก้มหน้าก้มตาและใช่สิ่งที่ลี่หมิงพูดอาจารย์ของพวกเขานั้นย่อมเคยพูดแต่เมื่อการเวลาผ่านไปความโลภก็ย่อมบังตาที่ข้ากล่าวออกไปนั้นพวกท่านก็เอากลับกันไปคิดดูละกัน ข้าดูท่าทางของท่านแล้วไม่น่าจะเป็นแค่คุณชายตระกูลใหญ่เพียงเท่านั้น ข้าขอทราบได้หรือไม่ว่าท่านเป็นใครเจ้าเมืองหลู่นั้นถามขึ้นมาลี่หมิงจึงเอาป้ายป้ายหนึ่งออกมามันเป็นป้ายทองของราชวงศ์ในป้ายนั้นสลักคำว่าลี่หมิง เจ้าเมืองหลู่ที่ได้เห็นก็รีบลงไปคุกเข่าทำความเคารพทันทีกระหม่อมขอพระราชทานอภัยที่ไม่รู้ว่าองค์ชายหกเสด็จมาด้วยพยะค่ะเมื่อเจ้าเมืองหลู่พูดเช่นนี้ทุกคนต่างก็รีบคุกเข่าอีกครั้งยิ่งพวกที่จะเข้ามาหาเรื่องลี่หมิงนั้นต่างก็ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ลี่หมิงเมื่อเห็นแบบนั้นก็ส่ายหัวก่อนที่จะถอดหมวกผ้าออกบรรดาองครักษ์ไปหูและหลงหมี่ต่างก็ไม่ได้คิดจะห้ามปรามอะไรเพราะคงไม่มีใครกล้าเข้ามาทำอะไรลี่หมิงเพราะหากกล้าจริงคนผู้นั้นคงจะไม่ตายดี เอาล่ะพวกท่านลุกขึ้นเถอะหลังจากที่ทุกคนลุกขึ้นแล้วเมื่อมองไปที่ลี่หมิงก็พบว่าหมวกผ้านั้นถูกถอดออกไปแล้วความงามที่งดงามเกินสิ่งใดในโลกนั้นอยู่ที่ตรงหน้าของทุกคนแล้วชาวบ้านทุกคนจึงยกย่องว่าองค์ชายหกลี่หมิงนั้นเป็นเทพเซียนและคนที่เคยถูกรักษาไปแล้วต่างก็ซาบซึ้งที่เชื้อพระวงศ์อุตส่าห์มารักษาชาวบ้านแบบตนด้วยตัวเอง ในขณะที่บรรดาร้านขายสมุนไพรและโรงหมอนั้นต่างก็ละอายใจแม้จะรู้ว่าองค์ชายนั้นไม่ขัดสนเรื่องเงินทองแต่การรักษาชาวบ้านนั้นองค์ชายองค์นี้กลับให้องครักษ์เข้าไปในป่าเพื่อมาใช้รักษาแล้วยังสอนชาวบ้านให้รู้จักสมุนไพรบางตัวอีกด้วย เมื่อเห็นจากใบจ่ายยาก็ทำให้เข้าใจเพราะลี่หมิงนั้นจ่ายยาจำพวกรักษาไข้และอาการทั่วไปเพียงเท่านั้น เมื่อพูดคุยกันจนเข้าใจ ก็ทำให้รู้ว่าเมืองแห่งนี้ทำการเพาะปลูกยากลี่หมิงจึงสอนการปลูกหัวเผือกหัวมันในตอนแรกพวกชาวบ้านก็ต่างหวาดกลัวเพราะเคยมีคนที่เอามากินแล้วตาย จึงไม่มีใครกล้านำมันมากินอีกแต่ลี่หมิงนั้นสอนชาวบ้านว่าหากไม่ทำให้มันสุกมันจะมีพิษแต่หากเอาไปเผาหรือเอาไปต้มรับรองว่ากินได้จึงทำให้ทุกคนได้ลอง และเมื่อนำไปเผาเสร็จลี่หมิงก็เอามากินให้ดูเมื่อชาวบ้านเห็นว่าลี่หมิงกินได้จริงๆจึงลองกันบ้าง ทำให้ผู้คนที่ค่อนข้างอดอยากถึงกับร้องไห้ออกมาลี่หมิงยังสอนการหาของที่จะนำมากินอย่างง่ายๆอีกหลายอย่างพร้อมกับจดสูตรอาหารบางอย่างและวิธีการทำให้เจ้าเมืองเพื่อให้อย่างน้อยชาวบ้านก็จะได้อิ่มท้องไม่เจ็บป่วยเช่นนี้อีก เมื่อเจ้าเมืองได้รับมานั้นก็โขกหัวให้ลี่หมิงจนลี่หมิงต้องให้หลีเหวยไปหยุดเพราะไม่เช่นนั้นได้หัวร้างข้างแตกกันพอดีเจ้าเมืองนั้นได้ให้คนที่อ่านออกเขียนได้มาคัดลอกสูตรอาหารที่ลี่หมิงให้มาก่อนจะให้เอาไปสอนชาวบ้าน ลี่หมิงอยู่ในเมืองนี้12วันจึงออกเดินทางในตอนค่ำเพราะไม่ต้องการให้ใครมาส่งตอนอทิ้งไว้เพียงจดหมายฉบับหนึ่งว่าวันหนึ่งจะกลับมาเยี่ยมเยียนอีกครั้งเพียงเท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณที่รับฟังโปรดติดตามตอนต่อไป